อันนี้มาดูการหาลายที่จะขุดหลุมนะผมขุด footing นะครับ ตัวนี้ ช่างก็จะ วัดหาลายนะครับไล่มาจากตัวระยะห่างจากตัวบ้านมาแล้วก็ mark จุดไว้นะผม ใช้เป็น ลูกดิ่งนะผมดิ่งลงไปเพื่อที่จะเวลาเราขุด ขุดแล้วก็จะได้แนวนะครับ ขุดแล้วจะได้แนวที่ ที่ใกล้เคียง ที่สุดนะผมต้องใช้ลูกดิ่งนะผม นี่ ช่างก็จะ mark mark ไว้นะผม mark ไว้แล้วก็ดิ่งจุดนี้ลงไปนะผมดิ่งลงไป สี่ด้านนะผมแล้วก็จะเป็นอ่า เส้นกรอบที่เราจะขุดเพื่อที่จะให้ได้ ใกล้เคียงที่สุดนะผม ครับวันนี้อัปเดตนะผม ลงงานวันแรกนะครับ ได้ประมาณเจ็ดหลุมนะผม นี่ สาม สี่ ห้าหกเจ็ดนะครับผม เป็นหลุมตอหม้อสำหรับการตั้งเสา เสาถักหรือเสาระแนงนะผมตัวนี้เป็นเสาคู่เสาถักนะผม ระยะห่างของเสา ตัว ขนาดวงนอกของเสาก็จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับหน้างานตรงนี้ ฐานนะผม ขุดลึก ประมาณห้าสิบนะผม ความกว้างอยู่ที่หกสิบความยาวอยู่ที่เมตรหนึ่งนะผมตัวนี้ ตัวตะแกรงนะผมตะแกรงตอหม้อก็อยู่ที่ หกสิบนะผมหกสิบคูณแปดสิบนะผมตัวนี้ก็จะประมาณนี้เลยผม ทีมงานทำการเทลีนเรียบร้อยนะผม หลังจากติดตั้งตะแกรงก็จะมีแผ่นปูนนะครับก้อนปูนหนุนนะผมเพื่อที่จะให้มันลอยขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม มาดูการติดตั้งแผ่นเพจนะผมตัวนี้เราจะมีตะแกรงอยู่ข้างล่าง เสร็จแล้วเราติดเชื่อมแผ่นเพจนะครับใส่มีเหล็กอ่าเป็นเหล็กเสาด้วยนะผมที่ปักลงปูนนะครับ แล้วก็มีตัวยึด นะครับล็อกไม่ให้แผ่นเพจดิ้นได้นะเวลาเราเทปูนเนี่ย ถ้าเราไม่ล็อก ให้แน่นนะผมเวลาเราเทปูนมันอาจจะขยับขยื่นนะครับทำให้ตำแหน่ง อ่าเสาที่แท้จริงอ่ะมันผิดเพี้ยนไปเวลาเราตั้งเสาเหล็กนะผมมันมันอาจจะไม่ได้ตามแนวที่เราหาไว้นะผม อันนี้เป็นเทคนิคของทีมช่างเรานะผมถ้า ทำการ อ่าล็อกไว้นะผมข้างบนก็ทำเป็นเหล็กเป็นตัวยูนะเชื่อมกับตะแกรงข้างล่างนะผมเสร็จแล้วก็เชื่อมล็อกไว้เลยไม่ให้มันดิ้นออกจากอ่าตำแหน่งที่เราต้องการนะผมคือล็อกไว้ไม่ให้มันดิ้นเลยนะผมตัวนี้ อันนี้คือไอเดียของช่างของเรานะผม ใครมีไอเดียนะครับก็นำเสนอ แนะนำ ชี้แนว ชี้แนะได้นะผมตอนนี้เราก็ แค่นำเสนอไอเดียของเรานะผมตัวนี้ วันนี้แม่มานำเสนอนะผมเป็นคล้ายๆกับระดับน้ำนะตัวนี้นะครับผมเป็น ผมไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะแต่ว่ามันมันมันใช้งานเหมือนระดับน้ำเหมือนดิ่งนะผมตัวนี้นี่มันมีเข็มนะผม
ក្រែងកាក់ចុះ បន្តិច
อ่า นะครับ
ប្រូណាកាក់ចុះ នេះណាយ៉ា ត្រីអឺអឺ
ใช้งานร่วมกับ ฉากกับอะไรได้นะตัวนี้
នោះកាក់នោះ
จับตั้งเสานะผม ระดับพื้นระดับอะไรใช้ได้หมดเลยองศากี่องศามีบอกหมดเลยนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกนะครับผมตัวนี้
ឆ្ងាយ ឆ្ងាយ ចាប់ហើយ អត់ទេ តមយក
ใครที่มองหาอยู่ก็ตามได้ครับผม
ចាត់អានោះ
เริ่มตั้งเสา แล้วนะผมแต่ละจุดก็ขึ้นเสาเดียวก่อนนะผม วันนี้ก็มาทำงานก็มีน้องฝนมาด้วยนะผม น้องฝนก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนะผมแล้วก็ ตอนเช้าๆก็โปรยโปรยลงมาก็พอจะทำงานได้นะผมแล้วก็ตอนเที่ยงก็ตกมาอย่างแรงเลยนะตอนเที่ยงประมาณบ่ายโมงก็บ่ายโมงกว่ากับบ่ายสองก็ หยุดนะผมก็พอจะ ให้ช่างมีเวลาทำงานต่อได้นะผม เริ่มติดตั้งโครงเพื่อที่จะ ยึดแผ่นไม้เชอร่าด้านนอกนะผมด้านในเราจะบุวันนี้ไล่ติดตั้งโครงถักข้างบนนะผมเพื่อที่จะเป็นโครง เอาไว้ยึดไม้ฝาเชอร่าแล้วก็บุด้านในนะผมตัวนี้ อัปเดตงานประกอบนะครับผม ทำโครงหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ข้างๆบ้านนะผมตัวนี้ นี่งาน ประกอบเสานะผมเกือบเสร็จแล้วนะผมเสานะ เสาเกือบเสร็จแล้วนะผม เหลือไม่กี่ต้นนะผมงานประกอบตรงนี้ สูงมาก
สวัสดีครับอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ วันนี้ก็ วันที่ สิบแปด ตุลานะผม หกแปด นะผมก็วันนี้มาอัปเดตหน้างาน ให้ เพื่อนๆได้ชมนะผมก็ หน้างานตรงนี้ทางทีมงานของเรานะครับผมมาประมาณ สองอาทิตย์กว่าแล้วนะผม นะครับสองอาทิตย์กว่าแล้วนะผมก็ การเชื่อมนะผมการเก็บรายละเอียดนะตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนการติดตั้งเปนะผมการติดตั้งเปนะครับ ก็ วันนี้ติดตั้งเปเสร็จนะผมก็จะไล่เชื่อมเก็บรายละเอียดในจุดต่างๆนะผมบางจุดผมก็ได้เชื่อมเต็มไปแล้วนะผม ก็งานเชื่อมน่าจะ พรุ่งนี้นะครับหรือไม่ก็ อีกสองวันนะครับผมน่าจะจบงานเชื่อมต่อไปก็เก็บสี ตามจุดต่างๆนะผมเก็บรายละเอียดนะผมก็งานเชื่อมก็น่าจะอีกสองวันก็น่าจะจบถ้าถ้าเร็วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะจบงานเชื่อมนะผมก็จะเป็นงาน ทาสีเก็บสีนะผมเก็บสี แล้วก็ผมจะยิงเชื้อราก่อนนะครับผมแล้วก็จะมีการซ่อม ในจุดที่เป็นหลังคาเก่านะผมที่เป็น พี ยู โฟมนะผม
ฝนตกครับตรงนี้ยังไม่เสร็จนะแผ่นขาดหนึ่งแผ่น <laughs> ไม่รู้เขามาวัดยังไงแผ่นแผ่นขาดหนึ่งแผ่นนะผม ไอ้ ร้านหลังคา ฝนตกมาครับผม มุงยังไม่เสร็จเลยเหลือเก็บครอบนะผมนี่น้ำไหลอย่างนี้เลยโจกๆเลย เดินท่ออยู่นะผมยังไม่ได้ประกอบนะว่าจะทาสีนะ เปียกหมดเลยตอนนี้ ครับพามาดูข้างบนนะผมตัวข้างบนอ่าเราจะใส่ flashing ตรงครอบรางน้ำด้วยนะผม นี่ ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ flashing ครอบตรงรางน้ำด้วยนะเวลา เวลาน้ำนะผมลงมาจะกระแทก flashing ตัวนี้นะครับผมกระแทกแล้วก็ลงไปรางน้ำนะครับ นะครับ ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จนะ พอดีแผ่นยังไม่ได้มุงตัวนั้นก็ยังไม่ได้เก็บไปนะผมตัว flashing ตัวนี้ชนหลังคาเอ้ยชนผนังเป็นผนังไม้นะครับจะสอดเข้าไป จะสอดเข้าไปนี่นะ จะสอดเข้าไปใต้แผ่นไม้เชื้อรานะผมเวลามันสาดไปเงี้ยมันก็จะไหลลงมานะครับผมส่วนแผ่นนะครับผมแผ่นหลังคาเราจะพับกันย้อนทุกจุดนะผมทุกแผ่นนะผมพับกันย้อนนะผมประมาณนี้ครับ พามาชมบรรยากาศโดยรวมนะครับผม ไฟ นี่ สว่างหมดเลยครับผม นี่รอบบ้าน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไฟอะไรอยู่บนหลังคาเนี่ยแวบๆ <laughs> ทำอะไรกันนี่โอ้ย ลูกเมียโทรตามกันสนั่นเลย ไม่ยอมลงมาสักทีจะให้ผมทำยังไง พากันขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วนี่